สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทองคลี่นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้นะครับกลับมาอยู่ที่สวนมะม่วงด้านนอกนะครับ ด้านนอกนะครับ ปีนี้มะม่วงเราออกดอกนะครับ หลายขั้นนะครับ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ มีรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนออกลูกแล้วนะครับ อันนี้รุ่นใหม่กำลังออกมานะครับ อันนี้เป็นสวนด้านนอกครับผมนะครับ บรรยากาศด้านนอกนะครับ พามาดูกันนะครับ กับมะม่วงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูมะม่วงที่เอ่อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องฉีดน้ำว่ามันจะออกลูกดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ แต่คลิปนี้เรามีอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่สวนด้านนอกครับผมนะครับ เป็นสวนมะม่วง นะครับ เราไม่ได้เข้าสวนด้านในนะครับ เรากำลังเริ่มออกดอกทยอยกันมานะครับ วันนี้เราจะไปดูรถไถกันนะครับ ว่า สวนทองคลี่เราเอามาทำอะไรครับผม มาแล้วครับ รถไถเรามาแล้วครับ โอ้โห น้องก็บอกว่าไปซื้อบุหรี่ดูดก่อนอ้าวว่างั้นนะครับ นี่ครับสวนด้านนอกครับน้ำในสระยังเหลือเยอะครับปีนี้นะครับ แต่ว่าเจ้านี่นะมะม่วงยังไม่ค่อยออกดอกครับปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าอากาศหนาวเกินไปครับผมนะครับ อันนี้ผู้จัดการครับคุณพ่อสวัสดีครับผม วันนี้คุณพ่อจะทำอะไรครับ
จะทำแผนการเกษตรไปอีกอย่าง
ไปอีกอย่างหนึ่งจะทำอะไรนาะ
ทางนี้ของรัชกาลที่เก้าท่านให้มาแล้ว
ให้มาแล้วนะครับ
เราปรับปรุงใหม่
จะปรับปรุงใหม่เป็น
ปรับปรุงใหม่
สวนเกษตรแบบพอเพียง
พอเพียง
นะครับ ตอนนี้โครงการเราจะปลูกอะไรต่อครับพ่อ
โครงการยังไม่รู้
ยังไม่รู้แต่ว่าจะไถไว้ก่อน
ใช้ไว้ก่อน
ครับ แต่ว่าที่เราทำไถไปแล้วทำไปแล้วก็คือปลูกข้าวโพด หนึ่งไร่
ข้าวโพดหนึ่งไร่แล้ว อันนี้
แล้วก็ข้างในสวนข้างในจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวที่เก็บกินตลอดทั้งวัน เอ้ยตลอด
อืม
ครับผมนะครับ แล้วก็มีเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ด้วย เลี้ยงไก่เลี้ยงควาย ควายกี่ตัวแล้วพ่อตอนนี้
ควาย ควายถามไม่ดีไอ้ไป
สิบเอ็ดตัว
สิบตัว
คราวนี้เป็นคุณพ่อครับผม
อันนี้อันนี้จะวางแผนใหม่
จะทำอะไรครับ
เนื้อที่เจ็ดไร่กว่านี้
เนื้อที่เจ็ดไร่กว่านะครับ ตอนนี้เราเรา
วางแผนใหม่
เรามีมะม่วงเนาะพ่อเนาะ
มะม่วงมะม่วงจะ โละโละออกบ้างแล้ว
จะโละออกบ้างแล้วเนื่องจากมันหลายปียี่สิบกว่าปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับดูต้นนะครับ แล้วก็โละออกพ่อ
แต่มันหน่วยเยอะ
แต่หน่วยยังเยอะอยู่แล้วพ่อจะลงอะไรพุทราดีไหม
ยังยังไม่รู้ว่าจะลงอะไร
ยังไม่รู้ว่าจะลงอะไร เพื่อ
เดี๋ยว
ต้องดูก่อน พื้นที่ก่อน
แต่มันยังไม่มีคนช่วย
อ๋อยังไม่มีคนช่วยนะครับเดี๋ยวคนไทยจะช่วยครับ
อืม
นี่ครับผมเนี่ยบรรยากาศนะครับ แบบเซราะกราวเซราะกราวนะครับ ที่สวนทองคลี่เรานะครับ อันนี้สวนด้านนอกครับผมนะครับสวนด้านในเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับวัน อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอดูรถไถกันครับผม ยิ่งกว่ารถแห่ก็เสียงรถคันนี้แหละครับพี่น้อง เยอะ ดังก็หึมครับผม อันนี้ยังเบาครับเสียงเบาครับยังไม่ยังไม่แรงครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับผมนะครับของช่างเอฟครับผมนะครับท่าน ผู้ใหญ่สุเทพครับผม ปรับพื้นที่นาครับผมนะครับ ให้ดันยาวเลยครับผมนะครับให้เป็นนาเดียวครับผม เนี่ย ปรับปรุงพื้นที่นาครับผม แรงครับแรงครับโอ้โห นี่โอ้ แรงครับโอ้โห กำลังคลังรถนี้บัด ดันทีเดียวพังไปเลย ดิ่งได้อ่ะ ดันคันนาออกครับ จะทำให้เป็นนาเดียวครับผมให้ยาวไปถึงนู่นเลยครับผมเพื่อที่จะง่ายต่อการทำการเกษตรครับผมนะครับ ครับผมนะครับตอนนี้เราก็ไถแล้วก็ขยายพื้นที่ครับผมนะครับ เพื่อจะทำการเกษตรต่อไปกับสวนทองคลี่ยุคใหม่ครับผมนี่นะครับ หลังจากเมื่อกี้เราจะได้ในส่วนของอะไรล่ะมีแต่คันนาตอนนี้เราไม่มีคันนาแล้วครับ เราดันคันนาออกหมดแล้วนะครับให้เป็นพื้นที่ใหญ่ เมื่อกี้เหมือนตัวอะไรวิ่ง กบไหน ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม ธรรมชาติสร้างมาครับมีกบด้วยครับผม เคยเตะไหมไม่ดี ไหน โอ้ นี่ครับ เก็บโกบครับผม แต่ตัวยังไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวจับปล่อยลงน้ำครับ
โดนไถไหมเดินเหยียบ
<laughs> ไม่น่าจะโดน
เดินเหยียบ
โดนเหยียบนิดๆอ่ะลงลงคลองไปลูก แอบแอบ อืมไปแล้วครับ เอาลงคลองแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะปลูกอะไรเดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ออกแล้วให้มันแห้ง